สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หญิงก็จะพาทุกคนนะคะ ไปดูบรรยากาศสวยๆของบริเวณวัดพระใหญ่นะคะ ในเขตพื้นที่ของพัทยาเราไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ จากบริเวณวัดพระใหญ่นะคะ ของพัทยาเรานะคะ วันนี้อากาศดีมากแล้วก็นักท่องเที่ยวเยอะมากๆนะคะ หญิงนำบรรยากาศสวยๆนะคะ บริเวณวัดพระใหญ่นะคะ มาฝากทุกคนแล้วก็หวังว่าทุกคนนะคะ คงจะมีความสุขนะคะ กับบรรยากาศแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศสวยๆนะคะ ที่ให้เพื่อนๆทุกคนได้ชมกันนะคะ วัดพระใหญ่นะคะ ก็เป็นวัดที่สวยงามนะคะ อีกวัดแห่งหนึ่งนะคะ เป็นวัดในเขตของพัทยาของเรานะคะ ซึ่งวัดพระใหญ่นี้ก็เป็นวัดที่อยู่ในเครือของวัดชัยมงคลค่ะ เป็นวัดของพัทยาเหล่านี้แหละค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีโอกาสนะคะ จากจังหวัดอื่นๆนะมาเที่ยวเยอะแยะนะคะ วันนี้ก็เจ้าหน้าที่ต่างๆนะคะ มาดูแลนักท่องเที่ยวเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆเนาะวันนี้นักท่องเที่ยวเต็มเลยค่ะ คือเยอะมากๆ ส่วนมากหญิงจะเห็นเป็นนักท่องเที่ยวของอันนี้นะคะเวียดนามนะคะ เวียดนาม แล้วก็อินเดียค่ะ เวียดนาม อินเดีย แล้วก็ชาวยุโรปนะคะ เยอะพอสมควร วันนี้นะ ที่เห็นนะคะ วัดพระใหญ่เราก็เป็นวัดที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะ ในเขตพื้นที่ของพัทยานะ เพื่อนๆมีโอกาสมาเที่ยวก็แวะมานะคะ จริงๆแล้วประวัติของวัดพระใหญ่นะคะ หญิงก็เคยเล่าให้เพื่อนๆฟังอยู่แล้วนะ เกี่ยวกับวัดพระใหญ่นะ ก็อาจเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกรอบก็ได้ค่ะ วัดเขาพระใหญ่นะคะ บนเขาพระตำหนักพัทยานะ หรือวัดพระใหญ่ก็เป็นสถานที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปขนาดใหญ่ที่สุดของจังหวัดชลบุรีของเรานะคะ นามว่าพระพุทธสุโขทัยวลัยชลทาน หรือที่ชาวบ้านเขาบุคคลทั่วไปนะคะ เรียกว่าหลวงพ่อใหญ่นั่นเองค่ะ สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2520 เมื่อ 46-47 ปีก่อนนะคะ ก็คือองค์พระพุทธรูปนะคะ มีหน้าตักกว้าง 5 วา 9 นิ้ว สูง 9 วา 9 นิ้วนะคะ ภายในวัดก็ยังมีพระพุทธรูปยืน และก็พระพุทธรูปปางต่างๆ ประจำวันเกิดนะคะ สถานที่นี้ก็อยู่ในเขตพื้นที่ของพญาใต้ค่ะนะคะ ก็เขตหาดจอมเทียนเราก็ไม่ไกลนะคะด้านล่างก็จะเป็นท่าเรือไปเกาะล้านนะคะ ไม่ไกลจากท่าเรือค่ะใครหลายคนที่มาพัทยานะคะก็ต้องแวะมาเที่ยวชมนะคะ บรรยากาศข้างบนก็สวยงามมากสามารถมองได้ นะ360 องศาเลยทีเดียวนะคะบริเวณ เขตเขาพระตำหนักนะคะก็คือสวยมากนะคะทุกคนสวยจริงๆนะคะ ทางขึ้นเขาก็จะไม่ชันนะคะแล้วก็ มีป้ายสะดวกสบายนะคะบริเวณด้านหน้าก็จะมีเจ้าหน้าที่ช่างถ่ายรูปนะคะถ้าเราไม่ถ่ายเราก็บอกว่าไม่ถ่ายนะอะไรเงี้ยก็สามารถคุยกับเขาได้นะคะเพราะว่าเขาจะถ่ายทุกคนนะคะ องค์พระใหญ่ก็จะสวยงามค่ะมีคนมากราบไหว้เรื่อยๆนะตลอดทั้ง วันนะคะแล้วก็ตลอดทั้งปีเลยนะคะภายในวัดก็จะมีองค์พระประจำวันเกิดตั้งรายล้อมบริเวณลานด้านหน้าพระใหญ่นะคะถ้ามาเช้าๆหรือยามเย็นๆก็จะมีโอกาสสดชื่นเย็นสบายนะคะเหมือนบรรยากาศที่หญิงถ่ายวิดีโอนะคะให้ชมแล้วก็ถ่ายไลฟ์สดให้ดูเมื่อก่อนหน้านั้นนะคะเพื่อเปิดค่าการมองเห็น ของช่องหญิงด้วยนะคะวัดพระใหญ่นะคะจะมีองค์พระประจำวันเกิดลายล้อมนะคะแล้วก็ด้านล่างก็จะมีระฆังเรียงรายนะคะ บริเวณด้านหลังของพระใหญ่นะ ก็จะมี พระประจำวันเกิด เพื่อนๆสามารถมาไหว้ได้ตามบริเวณ วัดนะคะส่วนรอบๆวัดก็จะมีกระถางดอกบัวสวยงามเบ่งบานนะคะให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ มากมาย แล้วก็ เครื่องรางนะคะบูชาอะไรต่างๆก็มีนะเขตใน บริเวณวัดนะคะ ฝั่งตรงกันข้ามนะคะก็ จะขึ้นไปบนเขาอีกทางหนึ่งนะคะไปทางโรงแรมเชอราตันพัทยาก็จะเป็นจุดชมวิวนะคะ ตัวเมืองพัทยาแล้วก็จุดชมวิวท่าเรือแหลมบาลีไฮไปเกาะล้านนั่นก็คือเขาสทรนะก็จะมีร้านกาแฟแสนสวยมีมุมดีๆนะให้เพื่อนๆได้นั่งชิลนะคะ สวยงามมากๆนะคะเหมือนเราอยู่ต่างประเทศเลยนะคะแล้วก็ ภายในพื้นที่บริเวณนี้นะคะรวมถึงวัดพระใหญ่ด้วยก็จะดูแลโดยทหารนะคะของกองทัพเรือแห่งประเทศไทยนะคะ บนเขาตรงกันข้ามก็จะเป็นพื้นที่ของเขาสทรกรมหลวง เขตอุดมศักดิ์ค่ะเพื่อนๆนะคะก็ไปเที่ยวกันได้นะคะวัดพระใหญ่ก็สวยงามมากๆวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะนะคะนักท่องเที่ยวเยอะมากๆโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะมากๆเลยนักท่องเที่ยวชาวไทยก็เยอะนะคะ สวยงามมากๆค่ะนะคะ วัดนี้เรียกง่ายๆเรียกว่า หลวงพ่อ พระใหญ่นะคะ หลวงพ่อใหญ่ก็ได้ค่ะหลวงพ่อใหญ่คนพัทยาเราจะเรียกหลวงพ่อใหญ่ค่ะแต่ถ้าชื่อท่านเต็มๆก็จะเรียกยากหน่อยเรียกพระพุทธสุโขทัยวลัยชลทานนะคะก็ ประดิษฐานอยู่ที่เขาพระตำหนักพัทยานั่นเองนะคะก็เอาความรู้นะคะมาฝากทุกคนนะคะสวยๆสำหรับคนที่ขึ้นมาบนเขานะคะก็แต่งตัวให้สุภาพเรียบร้อยแล้วกันนะคะแต่งตัวให้สวยงามแต่งตัวสุภาพเรียบร้อยนะคะแล้วก็ แต่งตัวให้ ถูกกาลเทศะนะก็ไม่ใช่ว่า จะแต่งตัวแบบ ใส่กางเกงขาสั้นเข้าวัดอย่างเงี้ยหรือกระโปรงสั้นๆหรือเสื้อผ้าที่ รัดรูปเกินไปหรือบางเกินไปก็ไม่เหมาะสมนะคะเราก็ดูให้มันเหมาะสมนะคะก็ นะเพื่อเป็นหน้าเป็นตาประเทศเรานะคะประเทศไทยเราแล้วก็เป็นหน้าเป็นตาให้ นักท่องเที่ยวเป็นตัวอย่างให้นักท่องเที่ยวนะคะเข้ามาเที่ยวบ้านเมืองเราเยอะๆเพราะฉะนั้นเราก็ เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะกับนักท่องเที่ยวนั่นเองนะคะก็ ถือว่าเป็นวัดสวยงามมากๆนะคะในเขตพื้นที่พัทยาก็เอามาฝากทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะมีความสุขนะกับบรรยากาศ ที่เอามาให้ชมวันนี้นะคะบรรยากาศวัดพระใหญ่ นะคะ ในเครือของ วัดชัยมงคลนั่นเองนะคะก็เขตพื้นที่ของทหารดูแลนะคะเป็นทหารเรือนะคะบรรยากาศสวยๆอย่างที่เห็นขอบคุณที่สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะคะสำหรับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวหญิงจะลงคลิปให้เพื่อนๆได้ชมเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ